โรงเรียนกระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ตั้งอยู่ที่ 139 หมู่ 2 ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ปัจจุบันโรงเรียนกระบุรีเปิดสอนระดับประถมศึกษา ปีที่ 1-6 มีนักเรียนทั้งหมด 287 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 16 คน นำโดยนางอ่อนอนงค์ พลเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนกระบุรี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2564 โรงเรียนกระบุรีมุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สภาพแวดล้อมน่าอยู่ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี พัฒนาคนดีสู่สังคม เป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนกระบุรี ได้ตาราง คุณธรรมอัตลักษณ์ ประจำปีการศึกษา 2564 โดยปรับจากตารางปี 2563 ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ ความรับผิดชอบ ความมีวินัย ความซื่อสัตย์ และความพอเพียง และในภาคเรียนที่ 2 นี้ ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำโครงงานคุณธรรมเพิ่มขึ้นอีก 2 โครงงาน จาก 10 โครงงาน รวมเป็น 12 โครงงาน และทั้ง 12 โครงงานนี้ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การดำเนินการนี้อาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด มีการปรับแผนงานตลอดทั้งปีการศึกษา คุณธรรมเป้าหมายที่ 1 ความรับผิดชอบ ความมีวินัย เริ่มจากของฝ่ายบริหาร มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกดังนี้ 1 ฝ่ายบริหารสถานศึกษามีการจัดการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายให้เกิดความรวดเร็ว และตรงตามเวลาที่กำหนด 2. จัดการดำเนินการตามแผนการนิเทศภายในของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง จึงได้จัดทำโครงงานที่มีชื่อว่า โครงงานนิเทศดีเป็นศรีแก่องค์กร ผลของการจัดทำโครงงานที่มีชื่อว่า นิเทศดีเป็นศรีแก่องค์กร เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับโรงเรียนที่จัดทำโครงงานนิเทศภายในโรงเรียน ดังนี้ เพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศ และแนวทางสำหรับผู้รายงาน เพื่อใช้ในการวางแผน พัฒนาและปรับปรุงการนิเทศภายในโรงเรียนให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เป็นข้อมูลและสารสนเทศสำหรับครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้โรงเรียนกระบุรี โดยเฉพาะผู้บริหารและคณะกรรมการนิเทศภายใน เพื่อเป็นข้อมูลและแนวทางในการพัฒนาการนิเทศภายในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น คณะคุณครู โรงเรียนกระบุรี ได้จัดทำโครงงานคุณธรรมความรับผิดชอบและมีวินัยด้วยกัน 2 โครงงาน คือ ส่งงานตรงเวลาและครบทุกชิ้น โดยมีชื่อโครงงานว่า ตระหนักในหน้าที่ยินดีรับผิดชอบ และในส่วนพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ครูลงเข้าแถวตรงเวลาทุกครั้งและสม่ำเสมอ ได้โครงงานมีชื่อว่า เช้านี้ที่เสาธง สำหรับพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของนักเรียนมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน 1. ดูแลความสะอาดในบริเวณที่รับผิดชอบ 2. ทิ้งขยะถูกที่ทั้งในและนอกห้องเรียน 3. เก็บอุปกรณ์ของใช้จากส่วนรวมเข้าที่ทุกครั้ง 4. ตั้งใจเรียนไม่เล่นกันระหว่างที่ครูทำการสอน 5. มีการตอบคำถามและสื่อสารในระหว่างการเรียนการสอนกับครูผู้สอน ซึ่งในปีนี้ทางโรงเรียนได้ปรับให้โครงงานนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และได้มีการปรับชื่อโครงงานจากเดิมจากจิตอาสาพาสะอาด ในปี 2564 นี้ เป็นโรงเรียนน่าอยู่หนูหนูสุขใจ เพื่อให้ตัวโครงงานตรงกับชื่อโครงงาน และเป็นไปในทางเดียวกัน และทางโรงเรียนได้จัดทำโครงงานขึ้นมาใหม่ เพื่อปรับให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นก็คือ โครงงานบ้านฉันน่าอยู่หนูหนูสุขใจ
คุณธรรมอัตลักษณ์ตัวที่ 2 ความซื่อสัตย์ของฝ่ายบริหารจะมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกทั้งหมด 1 ข้อด้วยกันนั้นก็คือ เป็นแบบอย่างในการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายให้เกิดความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นไปตามแผนโครงงานที่ฝ่ายบริหารจัดทำขึ้นมานี้ มีชื่อว่าบริหารโปร่งใสตรวจสอบได้ ด้วยระบบ ITA คณะครูโรงเรียนกระบุรี ได้จัดทำโครงงาน เต็มที่เต็มเวลาอนาคตชาติสดใส มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกมี 4 ข้อ คือ 1. เข้าสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถ 2. ตรวจผลงานนักเรียนด้วยความเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ 3. ไม่เบียดเบียนเวลาราชการไปทำงานส่วนตัว 4. ไม่นำทรัพย์สินทางราชการไปใช้ในประโยชน์ส่วนตัว ในส่วนของนักเรียนได้ทำโครงงานที่มีชื่อว่า ของหายได้คืนและโครงงานทำเองนักเลงพอ ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาเป็นปีแรกในส่วนของนักเรียนนั้นได้พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกมี 4 ข้อด้วยกันคือ 1. เก็บของได้ต้องส่งคืนเจ้าของทุกครั้ง 2. ยืมของแล้วต้องคืนทุกครั้ง 3. พูดความจริงและยอมรับความจริง เมื่อกระทำความผิด และ 4. ทำการบ้านด้วยตนเองทุกครั้ง คุณธรรมอัตลักษณ์ที่ 3 คือ ความพอเพียง ในส่วนของฝ่ายบริหารพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกมีทั้งหมด 2 ข้อด้วยกันนั้นก็คือ 1. เป็นแบบอย่างเรื่องความพอเพียงให้กับคุณครูและนักเรียนในโรงเรียน 2. ใช้ทรัพยากรกระดาษอย่างประหยัดและคุ้มค่า จึงได้จัดทำโครงงานที่มีชื่อว่า Paperless ลดภาระ เพิ่มมูลค่าสร้างความสุข ในส่วนของคณะครูได้มีการจัดทำโครงงานที่มีชื่อว่า ครูยุคใหม่หัวใจพอเพียง มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกมี 3 ข้อด้วยกัน คือ 1. ครูใช้ทรัพยากรของโรงเรียนอย่างประหยัดและคุ้มค่า 2. ใช้จ่ายรายได้ของตนเองตามความจำเป็นเหมาะสมและคุ้มค่า 3. ครูปิดไฟปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน ในส่วนโครงงานนักเรียน ในปี 2563 ทางโรงเรียนได้จัดทำโครงงานที่มีชื่อว่า เถ้าแก่น้อย และในปี 2564 นี้ได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อเป็นเด็กดีมีเงินออม เพื่อให้เหมาะสมกับการทำโครงงานมากยิ่งขึ้น พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกมี 5 ข้อด้วยกันคือ 1. ใช้จ่ายตามความจำเป็นและคุ้มค่า 2. นักเรียนรู้จักทำบัญชีรับรายจ่ายและออมเงิน 3 มีการวางแผนต่อยอดเงินออมของตนเอง 4. ปิดไฟพัดลมทุกครั้งเมื่อออกจากห้องเรียนเป็นคนสุดท้าย 5 ปิดน้ำให้สนิททุกครั้งหลังใช้เสร็จเรียบร้อย โดยการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมที่กล่าวมานั้น ทางโรงเรียนกระบุรี เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมผ่านโครงงานคุณธรรม Moral Project ในการเรียนรู้และปฏิบัติจริงของนักเรียนครูผู้บริหารเพื่อผลักดันให้โครงงานให้ประสบความสำเร็จ สามารถลดปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ สร้างวินัยและความรับผิดชอบให้เกิดขึ้น นักเรียนมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีตามที่โรงเรียนต้องการ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางอรนงค์ พลเพ็งค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกระบุรี วันนี้ก็เป็น นิมิตหมายอันดีนะคะ ที่ว่าเราได้มาพบ ได้มาคุยเรื่อง โรงเรียนคุณธรรมนะ โรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวพัฒน์ที่เราดำเนินการมา เป็นเวลา ย่างปีที่2นะคะ ที่เริ่มต้นกันมาด้วยดีนะคะ เราก็ได้ดำเนินการไปนะคะ ทั้งจะเป็นเรื่องของโครงงานของฝ่ายบริหารนะคะ และก็โครงงานของคุณครู และก็ของนักเรียนนะคะ ได้ดำเนินการแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างมีอัตลักษณ์ของเรา เริ่มที่จะ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นและเราก็มีกำลังใจในการที่จะดำเนินการ ร่วมกันในเรื่องของโครงงานคุณธรรมต่อไปนะคะ ก็ภาพรวมที่ผ่านมาในระยะเวลาก็จะ2 ปีนะ แต่ยังไม่2 ปีเต็มนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจในระดับหนึ่งนะคะ ที่ว่านิเทศอาสาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ แล้วเราก็ได้รับคำชื่นชมจากที่ว่าเรา ได้ แสดงโครงงานนะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะที่ผ่านมานะคะ ก็ ชื่นใจนะ นำความชื่นใจกับสิ่งที่เราได้ทำนะในคุณธรรมของโรงเรียนกระบุรีของเรานะคะ ในภาพรวมนะคะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณนะนิเทศอาสาที่ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำซึ่งเราก็ดำเนินต่อไป อย่าง มั่นคงถึงแม้ว่าจะไม่ก้าวกระโดดเนื่องด้วยสถานการณ์ที่ว่ามันเป็นโรคระบาดโควิดก็ตามนะคะ แต่เราก็ไม่ทิ้งเราก็ยังมีการเคลื่อนไหว นะคะ ยังมีการเคลื่อนไหวต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเราจะก้าวไปช้าๆ แต่เราก็เห็นถึงการพัฒนาของเรานะ นั่นคือสิ่งที่เรา ได้รับนะ ได้รับจากคำ นิเทศอาสานะที่ให้คำแนะนำเรามานะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอขอบคุณนะ และเราก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ และพัฒนาไปในโครงงานคุณธรรมยุวพัฒน์อย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ